นอกจากนั้นพอหลังจากนวดแล้วอะ มันจะมีอาการอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างคะ กับผู้ที่เข้าไปรับบริการนวดค่ะ
หลักๆของอาการที่พบได้นะครับ อาการข้างเคียงที่พบได้หลังจากการนวดนะครับผมและที่พบได้บ่อยเลยก็คือ อาจจะมีการปวดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผมเนาะเนื่องจากบางครั้งแรงกดนะครับ ที่ทำการกดไปอาจจะแรงมากเกินไป หรือว่าบางจุดอาจจะคนไข้อาจจะมีการเกร็งตามของแรงกดนะครับอาจจะทำให้เกิดการการตึงของกล้ามเนื้อหลังจากการนวดได้นะครับหรืออาจจะมีรอยช้ำเกิดขึ้นได้หลังจากการนวด
ค่ะ
หลักๆก็คือเกิดจากการใช้แรงกดซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ
ค่ะ
หรือแม้หรืออาจจะมีอาการอ่อนเพลียนะครับผมเนาะหรือว่าอาจจะมีการวิงเวียนนิดหน่อยหลังจากการนวด อาจจะเป็นผลมาจากการแบบเคลื่อนไหวเร็วหลังจากการนวดการลุกจากเตียงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วมัน แล้วอาการอะไรบ้างที่มันเป็นอาการที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นหลังจากการนวด หมายถึงที่เราไปรับบริการนวดแล้วมันเกิดอาการแบบเนี้ยนะคะ ค่ะ
ที่จริงที่จริงทุกอาการเลยครับคืออาจจะไม่ควรจะเกิดขึ้นหลังจากการนวด การนวดก็คือเหมือนเป็นการเป็นการแทรกแซงหรือการรักษาอย่างหนึ่งที่อาจจะมีผลข้างเคียงได้เหมือนกัน อืม
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ หมายถึงว่าเราอาจจะมีการแบบปวดระบมได้ไหมคะ จริง ๆ เป็นการ เป็นอาการปกติไหมคะ ที่ ที่นวดเสร็จแล้วเราอาจจะระบมได้ ถ้างั้น
อ่าถามว่าถามว่าการละ
เป็นปกติไหมคะคุณบดินทร์ค่ะ
อ่าอ่าอาการระบมเป็นอาการปกติไหมก็คือเป็นอาการปกติที่พบได้ครับเพราะว่าหนึ่งเหมือนที่บอกครับว่าการระบมเป็นการตอบสนองของกล้ามเนื้อหรือของหลอดเลือดนะครับเนาะเวลาเรากดเข้าไปแล้วมันเป็นการตอบสนองของร่างกายซึ่งการระบมเนี่ยมันจะคล้ายกับการที่เราออกกำลังกายหนักๆครับ
อืม อา
อืมมันก็เลยทำให้แบบว่าตัวของกล้ามเนื้อเกิดการตึงตัวหรือว่าตัวของเส้นเลือดฝอยอาจจะมีการช้ำระบมนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็สามารถหายไปเองได้
อืม แต่ทีนี้แล้วมันจะ
อืม
มันไม่ควรมีอาการอะไรเกิดขึ้นคะ หลังจากที่เราเข้ารับการนวดแล้ว อา อะฮะ ค่ะ อาการแบบไหนที่ถือว่าไม่พึงประสงค์
เหมือนที่บอกไปครับ
อันเนี้ยมันดูอันตรายแล้วนะ มีบ้างไหมคะ? ค่ะ
ถ้าอาการที่ไม่พึงประสงค์ก็คือหนึ่งวิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นผลมาจากตัวของการหลังจากการนวดความดันลดลงมากอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมหรือว่าอาการแบบว่าปวดชาที่ไม่มากขึ้นนะครับผมเนาะ
ค่ะ อา อา
อืม
วิงเวียน
ครับ
เอ่อ คลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็อาการปวดชาที่มันรุนแรงขึ้นนะคะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ อาการเหล่านี้มัน มันเกิดขึ้นได้ ณ ทันทีเลยไหมคะ หรืออาจจะแบบหลังจาก หลัง หลังจากนั้นไปแล้วนะคะ ค่ะ
อ่ามีทั้งสองครับก็คืออาจจะเกิดขึ้นได้ทันทีแต่อย่างน้อยก็คือหลักอ่าที่ที่ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเกิด <coughs> ประมาณสิบสองชั่วโมงหลังจากนวดหรือว่าหลังจากหนึ่งวันอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาการก็จะอาจจะหายไปเองได้แต่ถ้า
ค่ะ
สมมุติท่านนวดแล้วมีอาการชามากขึ้นมีอาการปวดเสียวปวดร้าวหรือว่ารู้สึกแบบ <coughs> วิงเวียนคลื่นไส้แล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับ
อืม
แนะนำว่าให้ไปปรึกษาหมอเลยเพราะว่ามันอาจจะมีอาการอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงหรือว่า
ค่ะ
โดยปกติแล้วคนไข้อาจจะมีภาวะสุขภาพที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนหรือว่าอาจจะไม่ได้แจ้งก่อนการรับบริการอย่างเงี้ยสมมติถ้าเรามีความเสี่ยงอะไรเราอาจจะแจ้งให้ผู้ให้บริการทราบก่อนนะครับเช่น
ค่ะ อืม
โรคประจำตัวการ ไข้นะครับหรือว่าตัวร้อนหรือมีภาวะของมีประจำเดือนในเพศหญิงการตั้งครรภ์อย่างเงี้ยครับควรจะแจ้งให้ผู้ให้บริการทราบตั้งแต่ต้นเพราะว่าบางครั้งท่านวดบางท่าหรือแรงแรงกดนวดบางบางจุดเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้เกิดผลข้างเคียงตามมาได้ตามที่บอกไป
อืม อืม